สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Mier999 พาเที่ยวนะครับ นี่นะครับสามวัดสามโคกนะครับ หรือว่าวัดวัดโบสถ์นะครับ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นี่ครับเขาเพิ่งมีงานงานประจำปีไปนะครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหาร เดี๋ยวผมตัดไปลงหลวงหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ นี่นะครับหลวง หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็อยู่ตรงนู้น นะครับนะครับก็มีเรือล่องมาด้วยนะครับ เรือล่องเจ้าพระยามานะครับ
เรือมาแล้ว
ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ